สวัสดีค่ะ สวัสดีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Origin ค่ะ กับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการหายาย้อมภายในเกมนะคะ ว่าสามารถหาได้จากวิธีไหนบ้าง มีกี่วิธีนะคะ
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ดัดขอแนะนำ Easycard เติมถูก เติมไว สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดัดปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ
โอเคค่ะ สำหรับยาย้อมนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเอาใช้ในเรื่องของการคราฟของแฟชั่นนะคะ หรือว่าจะเอาไปย้อมสีผมภายในเกมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเข้าไปแลกที่งานเลี้ยงปาร์ตี้สุดสัปดาห์นั่นเองนะคะ หรือว่างานเลี้ยงทีมปาร์ตี้ตรงนี้นะคะ ที่จะมีขึ้นในทุกๆวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มนะคะ เวลาเราเข้าไปเนี่ยก็ เอ็น พี ซี จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ สำหรับเงื่อนไขในการแลกยาย้อมภายในงานนะคะ ก็จะใช้เจ้าเหรียญ Team Coin ตัวนี้ในการแลกนะคะ เราสามารถกดแลกเหรียญ Team Coin ที่ เอ็น พี ซี คนนั้นได้เลยนะคะ มันก็จะทำการเอาเหรียญ Emblem ภายในตัวของเราเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ Team Coin แล้วเราก็เอาไปแลกยาย้อมได้เลยนะคะ ยาย้อมเนี่ยก็จะจำกัดสีละ สอง อันต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ ยังไงก็ลองไปเลือกแล้วก็วางแผนกันดีๆได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็วิธีที่สองนะคะ ก็คือการมาแลกกับ Smoky Shop นะคะ ก็คือเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะคะ วิธีมาเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะก็จะอยู่ตรง Western Griffin นะคะ หรือว่าทางซ้ายของ Griffin นั่นเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถกดมาที่ผลไม้นะคะ ถ้าใครมีผลไม้เนี่ยก็กดไปแลกเปลี่ยนได้เลยนะคะ มันก็จะอยู่ตรงบริเวณทางซ้ายบนนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ Smoky Shop นะคะ เราก็จะสามารถซื้อกล่องสุ่มยาย้อมตรงนี้นะคะ ได้ สอง กล่องต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ ซึ่งการซื้อเนี่ยก็จะใช้เป็นมะพร้าวแอปเปิลแล้วก็เบอร์รี่อย่างละสิบนั่นเองค่ะ ส่วนกล่องอันนี้นะคะ ก็จะทำการสุ่มยาย้อมให้เรานั่นเองนะคะ สำหรับการหาผลไม้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ map เล็กๆ มุมขวาบนได้ จากนั้นก็กด World Map ตรงนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมเวลาผลไม้มันออกตาม map เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นรูปผลไม้สีเขียวๆให้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองพาไป Pondera Northgate กันตรงนี้เลยนะคะ ไป นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เราก็สามารถเก็บได้เลยค่ะ อย่าง map นี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกเป็นแอปเปิลกับเบอร์รี่นะคะ อ่า นี่เบอร์รี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อ่า ผลไม้นะคะจะออกทั้งหมดสี่ map ค่ะ ก็จะมี Pondera Northgate นะคะ จะออกเป็นเบอร์รี่แล้วก็แอปเปิลค่ะ Pondera Westgate จะออกเป็นแอปเปิลค่ะ แล้วก็ Pondera Southgate ออกเป็นแอปเปิล แล้วก็สุดท้ายเป็น Bowling Island จะออกเป็นมะพร้าวค่ะ มะพร้าวอ่ะจะออกโซนๆแถวๆหน้าวับนะคะ ก็คือมันจะอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเลยนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือการ craft ยาย้อมนะคะ จากร้าน Dye Shop นั่นเองนะคะ ก็สำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะมีอยู่น่าจะมีอยู่ทุกๆ map นะคะ ถ้าคนมาไม่ถูกก็สามารถกดมาที่ ยาย้อมได้เลยนะคะ แล้วก็กด กดรับจากนั้นกด Dye Shop ตรงนี้นะคะ มันก็จะให้เลือกเมืองว่าจะไปเมืองไหนนะคะ ตอนนี้อยู่พรก็กดมาที่พรจากนั้นมันก็จะพามาแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับข้อดีของการ craft เนี่ยก็คือเราสามารถ craft ได้ไม่จำกัดนะคะ ถ้าเรามีวัตถุดิบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องวัตถุดิบนะคะ ว่าสามารถหามันได้มาจากไหนบ้างนะคะสำหรับพวก white herb หรือว่า yellow herb อะไรต่างๆ ที่ใช้ craft เนี่ย มันจะ drop จากต้นไม้เล็กๆนะคะ ที่อาสุ่มเกิดตามตาม map นั่นเอง ซึ่งจะมีอยู่ทุกๆ map เลยนะคะ ที่แบบมอนเกิดนะคะ ส่วนไอตัวนี้นะคะก็จะ drop เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นอ่า red mushroom หรือว่า black mushroom นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นต้นเห็ดนะคะ จะเป็นต้นเห็ดสีแดง แล้วก็ต้นเห็ดสีแบบดำนะคะ หรือว่าสีม่วงๆดำๆนะคะป่าแล้วเดี๋ยวแดจะพาไปดูกันนะคะว่ามัน drop อะไรยังไงนะคะ
สำหรับต้นไม้นะคะ มันก็จะสุ่มเกิดตาม map ต่างๆนะคะแทบจะมีทุก map เลยนะคะ ก็ถ้าเราอยากได้สีไหนอย่าง blue herb แล้วก็ให้มาตีต้น blue plant อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าง white herb ก็มาตี white plant อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนจะ drop ไหมไม่ drop อันนี้แล้วแต่ดวงเลยนะคะ อย่างอันนี้ดัตตีไปก็ไม่ drop นะ ส่วนถ้าเวลา drop เวลาฟาร์มเราหมดเนี่ย เรามาตีมันก็ยังได้ของอะนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเราสามารถมาฟาร์มทั้งวันได้เลยแบบนี้ได้นะคะ ก็คือได้ white plant มาหนึ่งอัน ถ้าให้แนะนำ map นี่ต้องอ่าพายอนชั้นสามเลยค่ะถ้ำพายอนชั้นสามนะคะ ก็จะมีแทบทุกสีเลยนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ มันจะสุ่มเกิดทุกๆสิบนาทีนะคะ ถ้าเราฟาร์มไปแล้ว หรือไม่เราก็ย้ายแนวแล้วก็หาก็ได้ค่ะ พายอนชั้นสามนี่ก็มีหลายแนวอยู่นะคะ และวัตถุดิบอีกอันนึงก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ที่จะ drop จากต้น black mushroom หรือว่าเห็ดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะสุ่ม drop นะคะ บางทีก็ drop บางทีก็ไม่ drop นะคะ อันนี้ก็สามารถมาฟาร์มทั้งวันได้เหมือนกัน ส่วน map ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็น Giffen Underground ชั้นหนึ่ง ถ้ำมด หรือว่าที่ที่เรกเกิดนะคะ หรือท่าเรือนั่นเองค่ะ
แล้วสำหรับวิธีที่สี่นะคะ นั่นก็คือการ refresh ร้านลึกลับใน อาร์ โอ Shop นั่นเองนะคะเน็ตฟังอยู่หรือเปล่านะ โอเค ไอตรงนี้นะคะ ก็ร้านค้าลึกลับ จากนั้นเนี่ยเราก็มา refresh หานั่นเองค่ะ แต่ว่าที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องแบบกล่องสุ่มนั่นนั่นเองนะคะ จะไม่สามารถเลือกได้นั่นเองค่ะแล้วก็รีครบไปแล้วก็ ไม่สามารถหาให้ดูได้ แต่กล่องมันจะมันมันจะเป็นกล่องอ่าชื่อว่ากล่อง random กล่อง Random Dye คล้ายๆอ่ากล่องของร้าน Smoky Shop เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย น่าจะจำไม่ผิดน่าจะ ห้าสิบแมวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงก็ ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้า แล้วก็สตรีมต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย